สำหรับคนที่สงสัยว่าทำไมเพื่อนดิวอริสราไม่มาช่วยเหลือหรือไม่มาปกป้องอะไรใดๆเลย อันนี้มึงฟังกูนะ อันเนี้ยไม่ได้เข้าข้างดิวหรือว่าเพื่อนดิวอะไรใดๆนะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พวกแกจะต้องคิดตามกัน คนเราเวลามันเป็นเพื่อนสนิทกันหรือว่าต่อให้เป็นเพื่อนแบบว่าสนิทกันมากจริงๆอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไม่สามารถรับรู้เรื่องของมันได้หมด แกเข้าใจ feel นี้ปะคือเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และที่สำคัญเพื่อนบางคนของดิวก็เพิ่งรู้เรื่องฉาวๆของดิวอ่ะก็จากที่ข่าวนั่นแหละ เอาอีป้าตอนนี้มันก็เป็นข่าวแล้วไงเพื่อนๆน่าจะรู้กันได้แล้วนะว่าตอนนี้ดิวกำลังลำบากและมีหนี้สินพะรุงพะรังเพื่อนๆที่บอกว่าอุ้ยเขาก็รวยอะทำไมเขาไม่รวมตัวกันเอาเงินมาช่วยดิว a little bit a little bit คนละนิดคนละหน่อยล่ะให้ดิวได้ไปใช้หนี้
ยังคงเป็นประเด็นร้อนบนโลกโซเชียลอยู่ไม่น้อยนะคะสำหรับเรื่องราวดราม่าของดิวอริสราปมติดหนี้คุณเมย์วาสนากว่า หกสิบสอง ล้านบาทนี่แหละคุณผู้ชม ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องราวร้อนแรงที่ตอนนี้เนี่ยโลกโซเชียลคนในสังคมก็ต่างจับตามองอยู่ไม่น้อย ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้จะจบลงยังไงคุณผู้ชม ซึ่งนะคะต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะว่าหากใครที่ได้ติดตามรายการโหนกระแสก่อนหน้านี้ เป็นเทปที่ทางด้านของคุณเมย์วาสนานี่แหละไปออกรายการนะคะ พร้อมเคลียร์ทุกประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น งานนี้ทางด้านฝั่งของดิวอริสราเนี่ยก็มีการโฟนอินเข้าไปในรายการโหนกระแสด้วยเหมือนกัน ซึ่งบางช่วงบางตอนในรายการนะคะ ทางด้านของดิวเนี่ยเธอก็ได้มีการเผยแหละคุณผู้ชม บอกนะคะว่าเธอเนี่ยขอโทษพี่เมย์นะคะ ทั้งหมดที่พี่พูดนะคะดิวไม่ขอตอบโต้ ยอมรับนะคะว่าเกิดจากตัวของดิวเอง ขอโทษนะคะที่ทำให้เดือดร้อนยอมรับผิดทุกอย่างคุณผู้ชม พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าไม่มีเจตนาหลอกลวง เพราะพี่ช่วยเหลือดิวในเวลานั้น หลายอย่างที่พี่พูดก็เรื่องจริงคุณผู้ชม นี่ก็คือบางช่วงบางตอนในรายการโหนกระแสนะคะ ที่ทางด้านของดิวอริสราเนี่ยได้มีการขอโทษไปยังคุณเมย์วาสนาค่ะคุณผู้ชม พร้อมกันนี้นะคะ ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นณเวลานี้ก็ยังไม่จบลงค่ะแต่ใดๆนะคะ ตอนนี้ทางด้านของดิวอริสราเธอก็ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยนะคะ คุณผู้ชมคะเธออยู่ที่ต่างประเทศนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะทางด้านของแม่เปียป้าข้างบ้าน ก็ได้มีการออกมาเผยอีกมุมนะคะ ถึงดิวอริสราได้มีการตั้งคำถามนี่แหละว่าเพื่อนรักนะคะ เพื่อนสนิทของดิวอริสราเนี่ยเงียบหายไปไหนกันหมดคุณผู้ชม ซึ่งทางด้านแม่เปียป้าข้างบ้านก็ได้มีการออกมาเผยถึงมุมนี้อะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของแม่เปียกันค่ะ
ป้าป้าป้าอยากรู้ว่าเพื่อนๆของดิวอริสราเขาเงียบหายไปไหนกันหมดอะทำไมไม่มีใครออกมาช่วยเหลือหรือปกป้องอะไรใดๆหลังจากที่ดิวมีข่าวฉาวแล้วมีปัญหาเรื่องเงินแล้วก็เป็นหนี้คนอื่นเขาอะเรื่องเนี้ยฉันจะใช้สัมภเวสีไปสืบมาให้นะจ๊ะเดี๋ยวเล่าแป๊บนึงสำหรับคนที่สงสัยว่าทำไมเพื่อนดิวอริสราไม่มาช่วยเหลือหรือไม่มาปกป้องอะไรใดๆเลยอันนี้มึงฟังกูนะอันเนี้ยไม่ได้เข้าข้างดิวหรือว่าเพื่อนดิวอะไรใดๆนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พวกแกจะต้องคิดตามกันคนเราเวลามันเป็นเพื่อนสนิทกันหรือว่าต่อให้เป็นเพื่อนแบบว่าสนิทกันมากจริงๆอะไรประมาณนี้เราก็ไม่สามารถรับรู้เรื่องของมันได้หมดแกเข้าใจ feel นี้ปะคือเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและที่สำคัญเพื่อนบางคนของดิวก็เพิ่งรู้เรื่องฉาวๆของดิวอ่ะก็จากที่ข่าวนั่นแหละ เอาอีป้าตอนนี้มันก็เป็นข่าวแล้วไงเพื่อนๆน่าจะรู้กันได้แล้วนะว่าตอนนี้ดิวกำลังลำบากและมีหนี้สินพะรุงพะรังเพื่อนๆที่แบบว่าอุ้ยเขาก็รวยอะทำไมเขาไม่รวมตัวกันเอาเงินมาช่วยดิว a little bit a little bit คนละนิดคนละหน่อยล่ะให้ดิวได้ไปใช้หนี้มึงหยุดก่อนนะจ๊ะเจนจิราและอานนท์บางคนอะสร้างหนี้ขึ้นมาแล้วจะมาบอกว่าให้มาดูคนตอนล้มนี่แหละว่าใครช่วยเหลือหรือไม่ช่วยเหลือเราบ้างมึงสตินิดนึงนะจ๊ะทุกคนเขาก็ต้องดิ้นรนในการทำภาระหน้าที่ของตัวเองแค่นี้เขาก็เหนื่อยแล้วทำไมจะต้องมาช่วยเหลือคนอื่นล่ะ แล้วสำหรับอีป้าเองใครที่ทำอะไรผิดพลาดมึงก็จะต้องรับผิดชอบตัวเองไงเพื่อนไม่ได้มีหน้าที่มารับผิดชอบชีวิตเราแล้วมึงอ่ะจะมาหวังให้จะพึ่งเพื่อนอยู่ตลอดเวลาเป็นไปไม่ได้เพื่อนจะมาช่วยเหลือมึงตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้อีกแค่แบบว่าเวลาเราพลาดเราทำผิดอ่ะเพื่อนไม่ซ้ำเติมเราอ่ะมันก็เป็นบุญหัวเราแล้วนะและที่สำคัญเพื่อนไม่ได้วัดกันที่เงินนะจ๊ะแต่มันวัดการที่แบบเหมือนประมาณว่าเวลาเราล้มอ่ะมันก็ยังอยู่และไม่หายไปไหนแค่นั้นเอง และเรื่องนี้ฉันเข้าใจเพื่อนๆของดิวนะเพราะอะไรรู้ปะขยับทำอะไรคนก็จ้องที่จะด่าถ้าเขาออกมาปกป้องก็จะมีจำพวกเข้าไปด่าเขาว่าอุ้ยเนี่ยส่งเสริมคนทำผิดนู่นนี่นั่นบาบาบามึงเป็นเพื่อนกันมึงก็เข้าข้างกันสิแต่พอเขาเงียบไปหรือเหมือนประมาณว่าไม่รู้จะพูดอะไรพวกมึงก็แบบว่าอุ้ยเนี่ยไม่จริงใจไม่รักเพื่อนถูกไหมล่ะ และสำหรับเรื่องนี้เองอีป้าก็ใช้สัมภเวสีไปสืบบรรดาเพื่อนแล้วนะจ๊ะเพื่อนดิวบางคนอ่ะเขาก็ยังรักกันดีมันเขาจะ feel นี้ป้าแต่มันไม่จำเป็นจะต้องมาประกาศออกสื่อว่าอุ้ยฉันช่วยเหลืออะไรยังไงและฉันจะบอกให้ว่าหลังบ้านอ่ะเขามีการส่งกำลังใจกันแล้วมีการตักเตือนกันแบบแบบมึงรู้ไหมอย่างสมมติแบบเป็นกกใช่ป่ะนางไม่ได้ทิ้งดิวเลยนะตั้งแต่เกิดเรื่องใหม่ๆดิวเครียดอ้วกกินไม่ได้นอนไม่หลับถึงขั้นที่เหมือนประมาณว่าอีกนิดนึงคือแบบอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะ feel ปะเพื่อนนางก็คือกกยังพานางไปพบจิตแพทย์พาไปดูหมอดูจ่ายค่านู่นค่านี้ให้นิดหน่อย a little bit อะแล้วก็คอยรับฟังนางอยู่เบื้องหลังไม่ได้หนีหายตายจากไปไหนมึงรู้อันนี้เป้า ก็อย่างที่บอกไงต่างคนต่างมีภาระหน้าที่กันทั้งนั้นแหละเราจะไป support ใครทั้งหมดมันไม่ได้บางคนเขาก็ support ได้ตามแรงกำลังที่พอไหวอะถามว่าพวกเขาสนับสนุนการกระทำของดิวเหรอก็ไม่ใช่ก็เปล่าเลยแต่ว่าพวกเขายังให้โอกาสดิวได้ปรับปรุงตัวทุกคนหวังที่จะให้ดิวแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดและสำหรับหน้าที่ของความเป็นเพื่อนใช่ป่ะมันก็เหมือนดวงดาวมึงบางทีเรามองไม่เห็นมองไม่ชัดหรอกอะไรประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วดาวมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะมึงเข้าใจปะ และที่ฉันออกมาพูดในวันนี้นะฉันไม่ได้สงสารดิวอะไรใดๆเลยรู้ปะผิดก็ว่าไปตามผิดและนางสมควรจะได้รับกรรมในสิ่งที่นางทำด้วยซ้ำและฉันเชื่อว่านางก็ได้รับแล้วด้วยนะตอนนี้นะแต่วันนี้ฉันอยากจะให้นางมีงานทำเพราะอะไรฉันสงสารเจ้าหนี้คือถ้าดิวมีงานทำใช่ปะเจ้าหนี้ก็จะได้เงินไงมันเข้าใจ feel นี้ป่ะเหมือนกับนาราไงที่เจ้าหนี้ให้โอกาสเพื่อจะหาตังค์มาใช้หนี้อะไรประมาณนี้นางไม่หลบไม่หนีก็ไม่ต้องเข้าคุกด้วยแต่ว่านางก็พยายามหาเงินตอนนี้ดิวน่าจะเอาแบบอย่างนะจ๊ะ เรื่องนี้ฉันอยากจะฝากไว้นะว่าลำบากก็ต้องพัฒนาตัวเองจะหวังให้คนอื่นมาช่วยตลอดมันไม่ได้โดยเฉพาะเพื่อนเราก็อย่าไปหวังมันเลยแล้วก็ถ้าใครไม่ช่วยเราเราก็ไม่ต้องไปโกรธมันมึงเข้าใจ feel นี้ป่ะเพราะว่าตอนที่เขาลำบากบางทีเราก็ไม่ได้ช่วยเขานะ <laughs> เอาจริงๆถ้าสมมติแบบว่าเพื่อนตกอับลำบากอะไรนู่นนี่นั่นมึงก็ช่วยได้นิดหน่อยตามกำลังของมึงถูกปะล่ะอันนี้ถูกไหมอันนี้เข้าใจตรงกันนะมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของฉันอย่ามาตีกันเองนะแกอันนี้ แค่นี้นะจบ